สวัสดีครับ วันนี้ก็มา test ฉมวกส่งลูกค้านะครับฉมวกตัวนี้ ตัวที่สอง ราง I4 แล้วก็ <coughs> ทรงมือสอด ตัวนี้จะมีนี่ เซาะให้ใส่ red dot ได้นะครับ ใครที่ไม่ชอบ เล็งรางอยาก แนวแบบ sniper ก็เอา red dot มาติดตรงนี้ได้เลย safe ตัวนี้ safe ไม่ได้นะ นอกจากเราจะใส่ลูกก่อน เราจึงจะใส่ safe ได้ อันนี้ใส่ลูกเข้าไปแล้ว เป็น safe นกนะครับ นี่ใส่ยางตึง <coughs> ยางเส้นเดียวนะ นู่นขวดล้มอยู่นู่น เห็นไหมเห็นขวดไหม ระยะประมาณ10 เมตรนะครับ ลองยิงดูนะ บ่เหลือ จะส่งให้ครับ ตัวนี้ 4,000 รวมส่งแถมแว่นด้วย จัดไป แกะ ดู เป้าดูขวด ยิงกลางขวดก็โดนกลางขวดนะ นี่ครับ เต็มเต็ม นู่นลูกมันแรงขนาดไหนดูดิ ยิงทะลุขวดกระเด็น ลงทุ่งนาไปนู่นนี่ลูกนี่ นู่นนู่นลูกดอกไปนู่น ขนาดสายยางเส้นเดียวนะเหลือๆครับเส้นเดียว ยิงไม่เกิน 20 เมตรเนี่ยสายยางเส้นเดียวยิงมันนิ่งกว่ากัน จัดไปครับ